เจาะ
เขาเอิ้นว่าวาล์วทองเหลืองวาล์วลมครับ
วาล์วลม
ครับ
อ๋อเจาะตอนนี้เจาะใส่จังซี่ใส่ครับ
อันนี้ผมเจาะ
ก็อาจจะอุดตันตรงนี้นํครับ
ครับ
ก็คันบ่อต่อไปนะไม่ยกสูงประมาณสัก15ถึง20อย่างอื่นเฮ็ดมาเลี้ยงหนูสิได้อีหยังน้อ
บ่จ้ะ ช่วยกันเบิ่งจ้ะ
ซอยกันเบิ่ง
แม่นจ้ะ
อ๋อก็คือ
ได้มาอยู่บ้านพร้อม
ได้ติดตาม YouTube ได้เบิ่งว่าเอ๊ะเขาเลี้ยงหนูกับเสียข้อเสียก็คือหนูนี่เขาจะชอบกินอาหารที่มันสด
ครับ
อาหารที่ใหม่ครับว่ามากินหัวอาหารมากินอาหารก็คือให้อาหารเป็นธรรมชาติเป็นหลักอย่างเช่นข้าวเปลือกข้าวโพด หญ้าเป็นหลักหัวอาหารก็คืออาทิตย์ละ2 ครั้งหรือผสมให้แต่ผสมให้ปริมาณน้อย
ครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอภูเวียงนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ มาอยู่ติดเขื่อนนี่ครับ นี่ครับเขื่อนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับหางเขื่อนอุบลรัตน์มั้งครับไม่ <laughs> จำหางเขื่อนอุบลรัตน์ครับอันนี้เขตตรงนี้ก็ติดต่อเป็นเขตหนองบัวลำพูนะครับขอนแก่นนะครับ ที่ติดต่อกันนะครับเป็นเขตตรงนี้นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูกับลูกฟาร์มที่นี่ครับก็ บรรยากาศนี้ถือว่าดีมากๆครับผมมาก็มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเขื่อนนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศลมเข้ามากกบ่อยๆที่ฟาร์มครับนี่ครับฟาร์มนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ นี่ครับบ่อสวยมากสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อหยังครับผม
ชื่อประวิตรจันทร์คำครับ
พี่ประวิตรจันทร์คำชื่อเล่นชื่อหยังครับผม
ชื่อวิทย์ครับ
ชื่อพี่วิทย์
ครับ
ชื่อให้สัมผัสภาษาไทยหรือภาษาลาวครับผม
ลาวก็ได้ไทยก็ได้ครับผมเป็นคนกำแพงเพชร
โอเคแล้วแต่สะดวกอยู่กำแพงเพชรอ๋อเป็นยังไงคือมาอยู่ทางนี้ครับผม
มันค่อนข้างจะเบื่อ
อ๋อเบื่อกรุงเทพ
กรุงเทพเบื่อรถติดเบื่อหลายๆอย่างครับผม
เบื่อรถติดก็เลยเข้ามานี่
ครับ
ครับผมก็คืออยู่นี่อยู่ไสครับอยู่ไหนครับ
บ้านโนนกระเดา
หมู่บ้าน บ้านโนนกระเดาครับผม
บ้านเลขที่16หมู่7 ตำบลนาหว้า
เอาแต่บ้านนากระเดา
เลขที่ บ้านโนนกระเดา
บ้านโนนกระเดาตำบลนาว่า
ตำบลนาหว้า
อำเภ
ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
อภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับโอเคครับผมก็อยู่ทางไกลๆทางไปพัทยา2
ครับ มันจะคนละทาง
คนละทาง
ครับ
แต่พัทยา2ก็คือเขาไปลงเขื่อนคือกัน
ได้แม่น
บ้านเจ้าก็ติดเขื่อนคือกันแต่ว่าบ่แม่นแหล่งท่องเที่ยวแต่ก็คล้ายๆกันบ่ได้แตกต่าง
ครับ ครับแม่น ครับผมครับ
อ๋อครับผมปานนี้ขออยากสอบถามเพิ่มเติมอาชีพปัจจุบันเฮ็ดหยังครับผม
ผมเป็นผู้รับเหมา
อ๋อครับผู้รับเหมาอยู่ฝั่งทางไหนครับผม
อยู่ กรุงเทพเหรอครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพและปริมณฑล
อ๋อเหมาทุกที่
ครับ
ใครจ้างมาก็ไปตามนั้น
แม่นครับ
เป็นจั่งใดครับช่วงโควิดมีปัญหากระทบบ่ครับ
มันก็มีแหน่มันไปไสบ่ได้แล้วบัดนี้
อ๋อ
สิ่งแวดล้อมเรามันคือเขาหยุด
ครับ
ถึงเราจะได้ทำงานก็จริงอยู่ มันก็มีการลดโอทง
อืม
OT อิหยังก็ว่าไปครับ
อ๋อครับผม
<coughs> มันก็ อยากหาราย
ครับผม ครับผมแต่ตอนนี้ก็คือรายได้ยังคงที่บ่ครับปกติคือเก่า
ครับก็คือตรงนี้ ถือซะว่ามันรักษาตัวนำ
อ๋อครับขอโทษนะครับเป็นหยังเนาะครับเนาะ
ครับ ผมเป็นไทรอยด์เป็นพิษครับ
อ๋อไทรอยด์เป็นพิษโอเคก็โรคคนรวยครับเป็นเสียโรคคนรวยโรคคนมีเงินครับ
ครับ แม่นครับ
คนมีเงินก็มักจั่งซี้ล่ะเป็นไทรอยด์คนมีเงิน
<laughs>
โอเคครับผมวันนี้ขออยากสอบถามครับคิดจั่งใดจั่งอยากเลี้ยงหนูครับบัดนี้เอ้าอย่างอื่นมีให้เฮ็ดตั้งหลายคือมาเลี้ยงหนูครับผม
คือมันอยากกลับมาอยู่บ้านนำ โปรเจกต์นี้ผมคิดไว้หลายปีแล้วเดะแต่ว่ามันบ่มีโอกาส
อืม อ๋อ ครับ
คือหนึ่งมันถ้าเราสิทิ้งตัวนี้มาประมาณ ทิ้งช่วงระยะ3-4เดือน5เดือนประมาณเนี้ย
ครับ
คือเงินมันหมุนบ่ทัน
ครับผม
ช่วงนั้นผมบ่ทันได้เหมา บ่ทันได้เป็นผู้รับเหมาเป็นลูกจ้างประจำก็มันก็เลยกลายเป็นว่าอยากกลับมาอยู่บ้านซะเบื่อกรุงเทพ
อ๋อ ครับผม อืมอยู่กับบ้านก็คือครอบครัวอยู่บ้านเนาะปกติแม่นบ่ครับไปเฮ็ดพุ่น
ครับ ครับ มาบ่ผมกับแฟน
อยู่พู้น
ครับแล้วลูกก็ฝากป้าเลี้ยงแต่กี้เขายังเรียนอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เรียนแล้ว
อ๋อ ครับครับก็คือจริงๆอยากมาอยู่กับลูกกับหยังอยู่บ้านเนาะ
ก็เลย แม่น
นะครับ ก็คือจริงๆครับในการไปเป็นลูกจ้างหรือไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ ระหว่างช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะไปหาช่วงเก็บตังค์ก็เป็นตาอยู่ตอนนั้นเนาะกำลังม่วนแต่พอสักพักอายุระดับหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า
ครับแม่น มันอิ่ม มันอิ่มตัว
เอออยากอยู่กับบ้านเราอยากมีธรรมชาติก็เลยต้องหาอาชีพเสริมอาชีพหยังที่สามารถอยู่บ้านได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคมากครับผม
เป็นนายตัวเอง
โอเคครับวันนี้พาผมเบิ่งบ่อบ่อเฮ็ดได้โอ้งามมากเลยครับบ่อครับก็มีระบบน้ำอยู่สองอย่างเนาะครับระบบน้ำนี่เฮ็ดเป็นสองอย่างครับก็
ครับ คือทดลอง คือความหมายคือลอง
ครับ
ทดลองเบิ่งทั้งสองอย่างว่าไอ้ตัวใด
เออ
มันจะ work แต่ว่าความ
ครับ
หมายคือผมลืมเอาชุดนี้
ครับ
มาจากกรุงเทพไงผมเลยต้องทำแบบนี้
อ๋อโอเคเป็นขวดก่อนมาฝั่งนี้ครับมาเจ้าอยู่ข้างในเดี๋ยวผมเบิ่งกันโอเคเอาเป็นระบบน้ำแบบอัตโนมัติก่อนครับฝั่งนี้เนาะ
ครับ
อัตโนมัติก็คือนี่ต่อจากถังน้ำนี่เนาะถังน้ำนี่จักบาทครับเนี่ย
ครับ ตัวนี้ร้าน เท่าไหร่ละ30 บาทมั้ง
สาม
ประมาณนี้ล่ะ
เกินอยู่ครับประมาณ100กว่าบาทอยู่ครับ150 190อยู่ครับถังนี่
ว่าผมไปซื้อร้านตะอิดหม้องนี้หม้อง
แม่นบ่ครับ
ทางเข้ามาแต่ว่ามันสิถูกกว่าร้านทั่วไปนะครับ
อ๋อครับผมวันนี้นี่คือนี่ครับอันนี้คือไม่ได้ยังครับนี่เป็นว่าวปิดเปิดพอดีเลยครับเจาะ
วาล์วเขาเอิ้นว่าวาล์วทองเหลืองวาล์วลมครับ
วาล์วลม
ครับ
อ๋อเจาะตอนนี้เจาะใส่จังซี่ใส่ครับ
อันนี้ผมเจาะฟ้านรูให้มันเสมอกับเกลียว
อืมแล้วก็
ปุ๊บแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ผมก็เจาะผมมีดอกหัวซ้อแล้วก็เจาะแล้วก็ให้มันปิด
คันเกลียวเข้าไปเลย
เข้าไปแล้ว ครับ
อ๋อนี่คือเจาะแนวนี่เจาะนี่คือเจาะพอได้ก็เจาะได้นะครับเนาะแบบนี้เนาะ
ครับเจาะง่าย
แค่เจาะให้ใส่กับสายยางมาสายยางนี่อันนี้ก็5/16เนาะครับสายใยเนาะครับ
ครับ ครับ
ต่อลงมาเป็นสายน้ำเข้าไปครับนี่ครับแล้วมาเบิ่งข้างในครับผมไปเบิ่งบ่อนั่นที่บ่มีหนูดีกว่ามันจังสิอธิบายได้ถูกต้อง ข้างในครับนี่ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นบ่อหนูขุนเนาะเตรียมไว้บ่อหนูขุนเจาะหูหากันครับนี่
ครับ ครับ
นะครับหลังในก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นการกัดนะครับเนาะ
ครับ
นี่อันนี้เป็นการกัดการกัดนี่ได้มาได้ใส่เนาะครับนี่เนาะ
โปรเจกต์นี้ของหนูพุกยักษ์สกลนครครับของเพิ่นยูทูบเพิ่น
โอเคของหนูพุกยักษ์สกลนะครับนี่การกัดครับนี่มีการกัด
ก็เลยลองทำมือ
แต่มีเดือยมาหน่อยนึงครับนี่มันกัดหนูแทะนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
นี่ก็คือถือว่าใส่ได้นะครับแบบนี้คือฉันมีการกัดนี่อุปกรณ์ให้น้ำหนูก็สิใส่ได้โดนครับประมาณโอ้
ครับ
ขันว่าบอลลุดเลยก็เกือบปีครับเกือบปีครับเกือบปี
ครับ คือจะยืดอายุการใช้งานของมันนำ
แมนยืดได้เยอะมากเลยครับ6 เดือนขันต่ำครับ
ครับ
ประมาณนั้นพวกนี้ผมก็ใส่บางประมาณปีนึงบางตัวก็ว่าเป็นยังคันว่า มัดใส่กันกัดได้ดีนะครับเนาะ ระบบน้ำก็เฮ็ดพอดีแต่ว่าตอนนี้ผมอันนี้นิดนึงครับระบบน้ำตรงนี้คือ อันนี้ครับใส่ค่อนข้างที่ต่ำครับอันนี้ประมาณจักเส้นนี่ประมาณ5 เส้นนึง 10 เซนนะครับเนาะ
ครับ 10 เซนครับ ความสูง 10 เซนครับจากพื้น
10 เซนจากพื้นนี่ค่อนข้างที่ต่ำเพราะว่ากันเขาเอาแคบเอายังไม่ใส่นี่หนูเขาสิเอาทุกอย่างมาใส่หมองนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาแคบเอายังมาใส่นี่ทำให้มันสกปรกง่าย
ครับ
ครับแล้วก็อาจจะอุดตันหมองนี้นํครับ
ครับ
ก็คันบ่อต่อไปนะมันยกสูงประมาณสัก15-20 เซนประมาณ
อ๋อครับ
ยิ่ง20 เซนกำลังเดียขึ้นมาสูงๆ
ครับ
ตัวนี้ที่รอก็คือบ่ต้องใส่ไงกันนี่มันใส่ประมาณสัก ท่อหน้าซีเนี่ยหน้าซีแล้วก็ผ่าครึ่ง
อืม
อันนี้ก็คือโอเคครับโอเคทุกอย่างแล้ว
ที่แรกผมก็ใส่ซีเด้แต่ว่ามันขึ้นหน่อยแค่นั้นดอก
คือไงให้ มันเป็นหมองหนูนอน
อืม
อย่างดีเลยครับเขาสิมานอนครับ
ครับ <laughs> เย็นพร้อมวะติ
เย็นเขาให้ผู้อื่นมากินประมาณนั้นต้องหน่อยๆไปเขามาปุ๊บ
อืม ครับ
เขามานอนปุ๊บไอ้ก็ถึกไอ้มองให้น้ำ
ครับ
ติดสีข้างเขาก็ลงเขาไปอยากอยู่
อืมครับ
แต่แบบนี้เขาสินอนเย็นสบายเลย ครับก็บ่เป็นหยังครับผมก็ใส่ไปเบิ่งก่อนอันนี้ก็บอกตามประสบการณ์ที่เคยเจอมาซื่อๆ
<laughs> ครับ ครับผม
บางตัวว่าเป็น มันต้องเป็นทุกตัวเป็นบางตัวครับหนูมันแล้วแต่นิสัย อันนี้บัดนี้มาฟังนี้ครับผมทางนี้นะครับทางนี้ก็จะเป็นขวดน้ำนะครับให้เสียงภาษาไทยก่อนบัดนี้ทางนี้จะเป็นขวดน้ำเนาะ
ครับ ครับ
ขวดน้ำเนี่ยครับก็คือ ทำยากไหมครับเกี่ยวกับการตั้งฉากให้น้ำมันออกพอดีครับพี่
คือ ยังไงอ่ะ ผมจะเอาน้ำใส่ก่อน
ครับผม
แล้วก็ค่อยวัดระยะข้างในยังไม่ใส่ขวด
อ๋อ ครับอ๋อนี่
เอาน้ำเติมก่อน
คือจริงๆครับหลายๆคนที่ทำแบบระบบน้ำแบบนี้บางคนก็คือน้ำข้างในไม่ออกนะครับไม่ไหลก็คือมันอยู่ต่ำ
ครับ
ในการทำจริงเราต้องวัดระยะก่อนนะพี่เนาะ
ครับ
เอาน้ำใส่ขวดแล้วก็วัดระยะดูก่อนแล้วค่อยโบกปูนอีกรอบนึงให้มันแข็ง
ใช่ อ่า
อ๋อครับผมอันนี้ก็น้ำมันอยู่ระหว่างปิ่มพอดีครับนี่ บ่อน้ำแบบนี้ก็ดีมากครับหนูเขาจะไม่ได้แย่งกันกินน้ำครับเขาจะมากินน้ำแล้วก็ไม่ต้องทำที่ระบายน้ำน้ำก็ไม่ค่อยเล่นด้วย แต่บางตัวก็เล่นครับแต่ว่าส่วนน้อยครับที่จะเล่นน้ำแบบนี้ครับเขาจะกินพอดีกินแล้วเขาก็หนีไปนะครับนี่แบบนี้ครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ข้างนอกตรงนี้พี่แนะนำนิดนึงก็คือตรงนี้ครับคือเนี่ยระหว่างข้อต่อตรงนี้ครับนี่ไม่ต้องติดกาวเนี่ยตรงนี้
ครับ อ่าครับครับ
ถ้าเราติดกาวปุ๊บกรณีที่เขาขี้เขาเยี่ยวใส่เราทำความสะอาดลำบาก
ครับ
เพราะว่าน้ำมันต้องดันจากนี่ไปฝั่งนู้นมันถึงจะออกได้พวกเศษพวกอะไรแต่ถ้าพี่ไม่ติดกาวปุ๊บพี่ก็หันแก้วลงขวดมาฟึบข้างล่างใช่ไหมให้น้ำมันไหลลงตรงนี้เลย
ใช่ ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็เทน้ำกรอกข้างในแล้วก็มันก็ออกมาข้างนอกแล้วก็ทิ้งได้เลย
ครับ
นะครับประมาณนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ ก็ลองดูครับ
ครับ
ว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมว่าแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่เขาจะขึ้นมาขี้มาเยี่ยวใส่แต่พี่ก็ทำถูกสูตรทำสูงครับแล้วก็ที่แบบไม่มีแบบนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ ประมาณนี้
ครับ
โอเค เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์กับนี่ครับ กับคุณนายก่อนครับ อันนี้ครับเป็นผู้บงการไม่ใช่ครับ เป็นผู้อนุมัติ
จ้ะ
รู้สึกยังไงครับ ที่แฟนว่าจะเลี้ยงหนูครับผม
ดีใจจ้ะได้กลับมาอยู่บ้าน
ดีใจอยู่ติ อ๋อว่าแต่โอ้ยเจ้าคือบ่หาอย่างอื่นเฮ็ดมาเลี้ยงหนูสิได้อีหยังน้อ
<laughs> ซอยกันเบิงจ้ะ
ซอยกันเบิ่ง
แม่นจ้ะ
อ๋อก็คื
ได้มาอยู่บ้านพร้อม
อได้ติดตาม YouTube ได้เบิ่งว่าเอ๊ะเขาเลี้ยงหนูก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถได้มาอยู่บ้านได้
จ้ะ เป็นอาชีพเสริมจ้ะ
ครับอาชีพเสริมได้ดี จริงๆกับหนูมาเลี้ยงหนูจริงๆก็คือมันมีเวลาว่างเยอะครับจะได้เขาต้องเฮ็ดอย่างอื่นได้นำอยู่แล้ว หนูก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถช่วยเป็นอีกหนึ่งกระเป๋า
จ้ะ
นะครับเนาะนะครับโอเคพี่ถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาเบิ่งหนูอยู่เนี่ยสามารถเข้ามาเบิ่งได้ป่ะครับ
ได้จ้ะ
อยู่นี่อยู่ไหนครับผม
บ้านโนนกระเดาจ้ะ
บ้านนนกระเดาตำบลครับ
ตำบลนาหว้าอำเภอภูเวียงจ้ะ
ตำบลนาว่าอำเภอภูเวียงนะครับ จังหวัด
ขอนแก่นจ้ะ
ขอนแก่นนะครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
0870430141 ค่ะ
0870430141 เข้ามาหาผู้ใดเนาะครับเนาะ
พลอยจ้ะ
หาพี่พลอยนะครับหาพี่พลอยกับพี่เองเนาะนะครับเนี่ย
จ้ะ
พี่วิทย์ครับ
พี่วิทย์นะครับโอเคนะครับ
ครับผม
วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอพะเนียนกับพี่วิทย์และก็พี่พลอยขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ ครับผสมกันก่อนตอนแรกผมก็บ่เคยผสมมีปัญหาก็คือมันมีข้อดีและข้อเสียข้อเสียก็คือหนูนี่เขาจะชอบกินอาหารที่มันสด
อ่า ครับ
อาหารที่ใหม่ครับว่ามากินหัวอาหารมากินอาหารที่แบบว่า เป็นของธรรมชาติกินข้าวเปลือกกินข้าวโพดแต่ว่าโดนๆเขาก็เบื่อเขาก็มาเก็บหัวอาหารกิน
อ๋อ ครับ
คันใส่ไปนำกันเลยคันใส่ พอดีกับการกินของมันในแต่ละวันอย่างเช่นเขากินข้าวโพดบ่อิ่มเขาต้องมากินหัวอาหารจ้ะ
ครับ
ครับเขาจะกินเบิดแต่ว่าคันใส่หลายๆเลยเนี่ยเขาสิเลือกกินเฉพาะในสิ่งที่เขาอยากกิน นะครับมันทำให้เปลือง แต่ก็ข้อดีก็คือเฮาก็คือบ่ต้องไปกังวลว่ามื้อนี้หัวอาหารบ่มื้ออื่นอีหยังบ่เฮาบ่ต้องไปกังวลนะครับเฮาใส่ไปเรื่อยๆมันก็เจริญเติบโตดีนะครับ
ครับ ผสมเลย อืมครับ
มันมีข้อดีและข้อเสียประมาณนั้นครับก็คือขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของมักจังไดเนาะ
ครับ
พ่อแม่พันธุ์ก็คือให้อาหารก็คือให้อาหารเป็นธรรมชาติเป็นหลัก อย่างเช่นข้าวเปลือกข้าวโพด หญ้าเป็นหลักหัวอาหารก็คืออาทิตย์ละ2ครั้ง หรือผสมให้แต่ผสมให้ปริมาณน้อย
ครับ ครับ
นะครับประมาณนั้น
อืม
หัวอาหารที่เหมาะสมกับพ่อแม่พันธุ์ก็คือจริงๆมันก็มีเบอร์ที่อาหารหมูที่มีเบอร์ที่ว่า เหมาะสมกับพ่อแม่พันธุ์ก็คือจะเป็นเบอร์ยังว่าจำเบอร์บ่ได้ที่เป็นเกี่ยวกับพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ก็สามารถให้ผสมให้มันได้ นะครับ แต่ว่า ก็คืออย่างที่บอกอะครับก็คือ ให้เสาร์อาทิตย์2วันหรือผสมกันเลยก็ได้แล้วแต่เจ้า แต่ส่วนหนูขุนนี่จำเป็นมากๆเลยสำหรับหนูขุนต้องหัวอาหารต้องเพิ่มเติม
ครับ
หัวอาหารหนูขุนก็คือถ้าแบ่งให้ก็คือให้หัวอาหาร3วัน นอกนั้นก็เป็นข้าวเปลือกข้าวโพด นะครับ 4 3วันสินะครับเคิ่งๆกันไปเลย
ครับ
หรือผสมกันประมาณหัวอาหาร1ส่วนข้าวเปลือก2ส่วนที่ก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ หรือหัวอาหาร2ส่วนข้าวเปลือก3ส่วนสินะครับก็ได้ ผสมให้กันเลยก็ได้ครับก็ หนูเล็กออกมาเนี่ยแยกออกมาจากแม่1เดือนเนี่ยควรจะเป็นหัวอาหารที่เป็นเบอร์1หรือเบอร์2
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง